สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กุ๊บกิ๊บจะมาแนะนำวิธีการดูแลตัวเองหลังทำจมูกนะคะขั้นแรกนะคะก็คือหลังทำจมูกมาเนี่ยเราก็จะมีอาการที่ตามมาก็คืออาการปวดนะคะ ปวดได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันมีแผลนะคะ ถ้าปวดสามารถทานยาแก้ปวดได้นะคะ ทุก 4-6 ชั่วโมงนะคะ ทานไปเลย ถ้าเป็นเสริมจมูกเนี่ยคุณหมอเขาจะไม่ได้ใช้เป็นไหมที่จะต้องตัดนะคะจะเป็นไหมละลายไปเลยก็คือไม่ต้องตัดไหม แต่ว่าจะต้องมีนัดติดตามหลังผ่าตัด 7 วันนะคะ เพื่อดูว่าไหมละลายหมดหรือยัง แล้วก็วิธีการทำความสะอาดจมูกนะคะ ง่ายๆเลย คือใช้ไม้พันสำลีนะคะ ชุบน้ำอุ่นหรือว่าจะเป็นน้ำเกลือก็ได้นะคะ แล้วก็เช็ดวันละ 2 ครั้งนะคะ เช้าเย็นเช็ดเข้าไปในรูจมูกเลยค่ะ เพื่อทำความสะอาดคราบเลือดนะคะ ไม่ให้มีคราบเลือดมันไปเกาะตรงแผลเนาะ บางคนกังวลนะคะว่าจะสามารถล้างหน้าได้เลยหรือเปล่า แผลจะเป็นอะไรไหมไม่ต้องกังวลค่ะ หลัง 24 ชั่วโมงแรกหรือว่าหลัง 1 วันนะคะ สามารถล้างหน้าด้วยสบู่อ่อนๆได้เลยค่ะแล้วก็แต่งหน้า 7 วันนะคะ พักไว้ก่อนเนาะเราอย่าเพิ่งไปโดนน้องนะคะ เดี๋ยวมันจะช้ำจะเบี้ยว วันแรกกลับไปเนี่ยก็พยายามนอนหัวสูงนะคะ นอนหัวสูงเนี่ยจะช่วยลดบวมได้ดีเลยค่ะ แล้วอาหารการกินก็สามารถทานได้ปกตินะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งทานอาหารที่ต้องใช้แรงเคี้ยวเยอะอะค่ะทานอาหารอ่อนสัก 2-3 วันนะคะ หลังจากนั้นก็ทานได้ปกติเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะก็มาตามนัดที่คุณหมอนัดเนาะก็จะมี 7 วันแล้วก็ 1 เดือนนะคะ หลังผ่าตัดเสริมจมูกค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคำแนะนำการดูแลตัวเองหลังเสริมจมูกนะคะ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมง่ายๆ ยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย